เนี่ยฮะแกงกะหรี่ไก่นะครับ สำหรับคนชอบ ทานเผ็ดหรือว่าถ้าเราชอบเผ็ดน้อยเราก็ใส่พริกน้อยหน่อย นะครับก็จะมีไก่ มีถั่วฝักยาว นะครับแล้วก็ จะมีมันฝรั่งนะครับแล้วก็มะเขือเทศใครชอบทานผักเยอะเราก็ใส่ผักเยอะนะครับ น้ำผักมันก็จะออกมามันก็จะหวานของมันเองนะครับ เป็นต้นตำรับก็เป็นของแขกนะฮะ ที่เราทำวันนี้เมนูวันนี้นะครับ วันนี้ทำค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าน่าจะทานกันหลายคนนะฮะก็ประมาณ สี่ห้า คน นะครับ รสชาติก็ หวานนะฮะหวานน้ำผักนะครับ เมนูนี้นะฮะอร่อยกันทั้งบ้านครับ รับประกันแน่นอนนะฮะถ้า ใครสนใจนะครับอยากจะทำนะครับ ส่งสูตรให้ฮะกดไลค์มานะครับกดแชร์ไปนะครับ เดี๋ยวจะส่งสูตรให้ครับแน่นอนครับอร่อยแน่นอนรับประกัน โอเคนะครับ ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืม เดี๋ยวเมนูหน้าจะทำให้กิน อ่าจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับน่าจะได้แล้วครับเดี๋ยวผมก็จะปิดไฟแล้วครับ เพราะว่า มันฝรั่งนะครับก็สุกได้ที่ละ น้ำก็จะงวดเริ่มเหนียวแล้วครับเพราะว่าความเหนียวนี่จะออกจากมาจากเศษมันฝรั่งนะฮะ โอเคครับขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าครับผม